แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 18 กันยายน 2567 แจ้งข่าวดีจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้แจ้งข่าวดีขยายเวลาขึ้นทะเบียนคนพิการถึงธันวาคม 2567 เพื่อรักษาสิทธิ์ให้คนพิการได้เงินหมื่นกันทั่วหน้า ย้ำหน่วยงานต้องโปร่งใสห้ามทุจริตนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ในวันนี้ 18 กันยายนนะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เปิดเผย หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบที่จะมอบเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรก ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับกลุ่มเปราะบางหรือคนพิการ ทางรัฐบาลจะขยายเวลาการลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เพื่อให้ทุกคนได้รับเงิน 10,000 บาทกันทั่วถึง และไม่เสียสิทธิ์นะคะ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.ฝากถึงกลุ่มเปราะบาง หรือครอบครัวไหนมีสมาชิกในบ้านเป็นคนพิการ แนะนำให้เร่งมาขึ้นทะเบียน ออกบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อจะได้รับสิทธิ์ของตนเอง โดยกระทรวงพม.ได้มีการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข การขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการ ให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น คนพิการสามารถไปที่โรงพยาบาลศูนย์ เพื่อลงทะเบียนบัตรประจำตัวคนพิการได้แบบที่เดียวจบ One Stop Service ทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดที่ยังดำเนินการไม่ได้ ขอให้ไปขึ้นทะเบียนที่กระทรวงพม.เพื่อเร่งประสานการออกบัตรคนพิการ เพื่อรักษาสิทธิการรับเงิน 10,000 บาท โดยนายวราวุธได้เน้นย้ำในเรื่องของความโปร่งใสให้กับคนพิการพร้อมกำชับ ทุกหน่วยงานให้เงิน 10,000 บาท ถึงมือคนพิการทุกคน ห้ามมีการทุจริต ประชาชนท่านใดที่พบเห็นความผิดปกติ ขอให้แจ้งเข้ามาที่ศูนย์เร่งรัดการจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือครส.นะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับผู้พิการนะคะ ล่าสุดพม.ขยายเวลาขึ้นทะเบียนคนพิการถึง 3 ธันวาคม 2567 เพื่อรักษาสิทธิ์เงิน 10,000 บาท อัปเดต 18 กันยายน 2567